สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ เราก็มาเจอกันอีก ครั้ง ในรายวิชาการสร้างเว็บเพจ วันนี้จะพูดถึงหน่วยที่ 5 การกำหนดรายการหัวข้อ การกำหนดรายการหัวข้อ ในรายวิชา การสร้างเว็บเพจ ในรายวิชานี้นักเรียนจะ ดูจาก สไลด์ก็ได้นะครับ สไลด์ PowerPoint สไลด์ PowerPoint หรือ จะดูจาก นวัตกรรมที่ครู เคยอธิบาย ที่มีเป็นชุดการเรียนรู้ อันนี้นะครับ ในรายวิชานี้ รายวิชาการสร้างเว็บเพจ ในหน่วยที่ 5 หน่วยที่ 5 ครับ จะพูดถึงการกำหนดรายการหัวข้อ และนักเรียนจะมีนวัตกรรมคือชุดการเรียนรู้ การกำหนดรายการหัวข้อ ที่ครูทำขึ้นมานี้มีทั้งเว็บไซต์ และวิดีโอที่ทำขึ้นมา นักเรียนก็เข้ามาที่เว็บ ครูมานะออนไลน์ ถ้าใครเข้าไม่ได้นะครูปิดไปเนาะ ยังนักเรียนยังไม่เคยเข้า ส่วนใหญ่นักเรียนเข้ามาแล้วเรียนหลายหน่วยแล้ว GG หรือ gg.go. gg.gg/ มานะ cp หรือ อีกช่องทางหนึ่ง ครู มานะออนไลน์ อันนี้นะครับ ครูมานะออนไลน์ ในนี้ในรายวิชาการสร้างเว็บเพจในหน่วยที่ 5 ที่เราจะเรียนวันนี้ นะครับการกำหนดรายการหัวข้อ ก่อนหน้านี้เรา ได้เรียนมาแล้วคือบทที่ 4 หน่วยที่ 4 การไปกำหนด ลักษณะ ตัวอักษรแท็ก งานเราก็ได้ทำมาแล้วหัวข้อใหญ่โหนดหัวข้อใหญ่สุด บท BR คำสั่ง BR PR BR P พารากราฟเส้นขั้นอะไรเราก็ได้ลองทำมาแล้ว มีใครยังสงสัย หรืองานที่ผ่านมา มีไหมครับ ถ้าไม่มี หน่วยที่ 5 ที่จะพูดถึงวันนี้ ผมให้ดูสไลด์ PowerPoint ดีกว่าที่ได้เห็นภาพชัดเจน ในหน่วยที่ 5 จะพูดถึง ลักษณะ 3 รูปแบบ การจัดรูปแบบย่อหน้านะครับเป็นจะสั่ง list รูปแบบ list แบ่งเป็น 3 ประเภท unordered list ordered list definition list un แปลว่าอะไรครับไม่ มาดูแรกก่อน unordered list unordered list เป็นการแบ่งหัวข้อต่างๆเป็นกลุ่ม เล็กๆหน้าหัวข้อย่อย โดยใช้คำสั่ง ul u ก็คือ unordered list l ก็คือ list ระบุว่าจะแสดงผลยังไง li ก็คือ list นั่นเองหัวข้อย่อย โดยใช้คำสั่ง ul เปิด ul แล้วก็ปิดด้วย ul li ก็ปิดด้วย li มาดู รูปแบบ ใช้ ลักษณะไทยนะครับ ul อย่างเช่นมีข้อความ 3 ลักษณะ list คือวงกลมทึบแสง Circle เป็นวงกลมโปร่งแสง Square เป็นกล่องสี่เหลี่ยม อย่างเช่น P paragraph เนาะ อันนี้เป็น Circle UL ไทยเป็น Circle LI จะปิด LI หรือไม่ปิดก็ได้ LI แล้วก็ปิด UL ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นเช่นนี้เป็นจุด โดยใช้ Circle ก็คือวงกลมโปร่งแสงนี่ผลลัพธ์เดี๋ยวคุณจะทำให้ดู ดู อันนี้โค้ดนะครับตอนนี้ตัวนี้เราได้เรียนมาแล้วครูจะให้ไลท์ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามา ผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้ เปิด UL ปิดด้วย UL LI จะปิดหรือไม่ปิดก็ได้ส่วนใหญ่ก็ปิดก็ได้ LI ก็ปิดด้วย LI เอาดู เวลาเขียนโค้ดมันผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ ผมพิมพ์โค้ด เปิด Notepad จำได้ไหมเปิด Notepad รอเลยเนาะ เปิดไปแล้วเนาะ สมมติครูพิมพ์โค้ดปึ๊บ อันนี้ นะครับ เอา save ก่อน งานนี้เป็นชิ้นที่ อะไรครับตัวที่5ตัวที่5จะสับสนนะตัวที่5จะเป็นชิ้นที่4กด save หรือ save as ก็ได้ครั้งแรกกด save เราสร้างโฟลเดอร์ก่อน new folder ex 4ขีดเลขที่1กับ01เอามานะ โฟลเดอร์ก่อน ex 4-01 .html กด save นะครับ เอาที่เรา save ไว้ save ไว้ 4เนาะเอาเปิดเลยเปิด IE นี่แหละ default เป็น IE IE ก็คือ Internet Explorer นะครับอันนี้โค้ดที่เราเขียนเห็นไหม P คือ paragraph อันนี้ under list ใช้คำสั่ง L U ก็เป็นจุดกลมๆ L I U อันนี้คือคร่าวๆผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าต้องการ นะครับ ย้อนกลับไปดูของเก่า ถ้าต้องการตรงนี้เป็น disk ก็เปลี่ยน รูปแบบ เป็น disk เป็น circle square เอา รูปแบบ นะครับ เห็นไหม UL type สมมติใส่ type T Y P เอา type ไปไหน type แบบ disk disk S C เป็นจุดนะครับ กด save อันนี้มันเป็นข้อมูลเดิม มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คล้ายๆเดิมถ้าเปลี่ยนเป็น circle ถ้าเราไม่พิมพ์อะไรมันก็ default เป็นจุดกลมๆเลย I R C L E circle นะครับเป็นวงกลม เฟส เห็นไหมเอาขยายใหญ่ อันนี้ circle เป็นจุดกลมๆถ้าต้องการเปลี่ยน เป็น square ทึบแสง square ทึบแสงนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น จะปิด li จะปิดหรือไม่ปิดก็ได้ ส่วนใหญ่ก็ square U A A R E กด save save อันนี้คือเห็นไหม square ก็สี่เหลี่ยมอันนี้คือคร่าวๆอันนี้คือรูปแบบที่เราใช้ ที่เราใช้ว่าต้องการเป็นแบบไหน อันนี้คือรูปแบบไทยแล้วแหละ เอาต่อไปเนาะ อ่านเนาะมีสายสงสัยไหม ไม่มีเอาดูหน่วยที่2 order list list order ก็คือรายการเหมือนลำดับแบ่งตัวเลขเหมือนเราสั่งเมนูอาหารนะขอ order เลย1 2 3ก็ว่าไป แต่ลำดับเป็นตัวเลข O O คือ order list li ก็คือ L L ก็คือ list ซึ่งมีหัวข้อย่อย li เราปิด li เราปิด O L ก็ปิดด้วย OL li ก็ปิดด้วย li รูปแบบ attribute ของ order มันมี หลายแบบ ส่วนเพิ่มเติมก็คือ tag order start รูปแบบจะใช้แบบไหน เริ่มต้นตั้งแต่ OL start เริ่มเลขเริ่มต้นจะใช้ท้ายแบบที่กำหนดให้เอามีใช้แบบตัวเลขใช้แบบ ตัวโรมันพิมพ์ใหญ่ ใช้แบบ i ตัวเล็กก็คือโรมันพิมพ์เล็ก ใช้แบบ A ใหญ่ก็คือตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ใช้แบบ A A เล็กก็คือตัวอักษรพิมพ์เล็ก เอารูปแบบ อันนี้ ลักษณะตัวอย่างไม่ใส่แท็กนะครับ ผมจะพูดถึงอันนี้จะอยู่ในพวก HTML อะไรอยู่แล้วจะอยู่ในส่วนของ body ในส่วนของนี้คำสั่งจะต้องใส่แท็กในโครงสร้าง HTML อยู่แล้ว เอา P paragraph OL ใช้แบบตัวเลขตัวเลขอะไรเอ่ย เห็นไหม ตัวเลข ก็จะรันมา เป็น1 2 3ถ้า ใช้แบบโรมันพิมพ์ใหญ่ ตรงนี้รายงานก็จะเป็นโรมันพิมพ์ใหญ่1 2 3ถ้าใช้แบบโรมันพิมพ์เล็กตัว I ตัวเล็กอันนี้ก็เป็นพิมพ์เล็กถ้าตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ A มันเป็นหลัก A B C อันนี้คือเบื้องต้นพื้นฐาน แต่ถ้าการใช้งาน start เราจะเริ่มนับจากตัวไหน ตัวที่4 start ตัวเลขเสมอ start ตัวที่4นี้ นะครับ จะเป็นโรมันพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ D A เริ่มตัวที่4แต่ D start ตัวไหน attribute O start ตัวที่4ผลลัพธ์ 4ผลลัพธ์มันก็จะเป็น รันออกมา OL start ตัวเลข4 start ตัว A พิมพ์ผลลัพธ์เอาดูตัวอย่าง OL type โรมันพิมพ์ใหญ่ start 4ตัวที่4โรมันพิมพ์ใหญ่นะครับผลลัพธ์ก็จะเป็น start ตัวที่4 4 5 6ถ้าพิมพ์เล็กตัว A แต่เป็น A ใหญ่ A เล็กตัว T ก็ D A B C D ตัวที่4ก็คือตัว D ก็จะรันไปเอาดูตัวอย่าง เอา แก้ไขตัวตรงนี้แล้วกันนะเอาที่ไฮไลท์เปลี่ยนนะครับ เราไปแก้อะไรดูรูปแบบโครงสร้างก่อน อันนี้จะเป็น default เป็นรันตัวเลข O ก็คือ order เรา คือ order ก็เป็นตัวเลขตัวนี้ อ้าวถ้ากลับมา start ผลลัพธ์มันจะเป็นแบบนี้นะ มาดูรูปแบบโครงสร้างถ้า order type เป็นแบบตัวหนึ่ง รูปแบบเราจะใช้แบบ D by E เป็นหนึ่งแล้ว default เป็นหนึ่ง มันก็จะรันเลย save refresh ถ้า เป็น i เล็ก i เล็ก save default มันก็จะเป็นตัวโรมันพิมพ์เล็ก O L ไทยเดี๋ยวนะครับ T O โทษที O ตก ไม่มีเท่ากับ save refresh เห็นไหม ถ้าเป็นหนึ่งตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง save refresh เห็นไหมถ้าเป็น ตัวนี้เป็น A A ใหญ่ ตัวนี้ก็จะรันเป็น A ถ้ารันตัวนี้เป็น A เล็ก ตัวนี้ก็จะเป็น A เล็ก โอ้ผิด โทษที ตกฝั่ง refresh เห็นไหมอันนี้คือรูปแบบ คำสั่งที่เราใช้ แล้วแต่เราจะใช้แบบไหน แต่ถ้า start ก็เริ่มจากตัวไหนขึ้นอยู่กับเราจะ start สมมติ start S T A R T ตัวไหนเอ่ย ตัวที่4ตาม สไลด์แล้วก่อนแล้วกัน แต่เป็นตัว A นะครับ A B C D ตรงนี้ก็จะเป็น เริ่มตัวที่ 4 ก็คือ D refresh เห็นไหมตัว D ถ้าตัวนี้เป็น A อันนี้เห็นรูปแบบแล้วถ้าตัวนี้เป็น A ใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็น A ใหญ่ ตัว D ใหญ่ ถ้าตัวนี้เป็น I สตาร์ตัวที่4ก็จะเป็นเลขรูปแบบตัวพิมพ์ใหญ่อันนี้คือคร่าวๆข่าวรูปแบบที่เราต้องการ มีใครรู้ไหม อีกตัวหนึ่ง สมมติเราเปลี่ยนตัวที่3โรมันตัวพิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็น ตัวเลขแล้วกันเอาจะได้ไม่งง ตัวเลขเป็น1นะครับ refresh เปิดนับตัวที่3เป็นต้นไป อันนี้คือสตาร์ท คร่าวๆ ต่อไป ผลลัพธ์นะครับ อันสุดท้าย อันนี้ definition list definition list จะเป็นการบ่งบอก ใช้คำสั่ง del del อันนี้ระบุ ว่าจะเป็นยังไงเปิด definition บอก ข้อความ แสดงหัวข้อคำจำกัดข้อความเหล่านั้นระบุ ตำแหน่งแสดงหัวข้อและคำจำกัดอันนี้หัวข้อใหญ่สำหรับบอกขอบเขตทั้งหมด dt ก็คือระบุหัวข้อย่อหน้าสำหรับหัวข้อ dd จัดการสำหรับหัวข้อนั้นๆเปิด dl ปิดด้วย dl dt ปิดด้วย dt dd ปิดด้วย dd รูปแบบอย่างเช่นแบบนี้ อันนี้นะครับ สมมติคุณ ดูครับ เราจัดรูปแบบเพื่อให้ดูสวยงามแล้วกันนะ คู่นี้ DL DL คู่นี้นะครับ DD คู่นี้ อันนี้หัวข้อนี้คู่นี้ อันนี้คู่นี้ ย่อยอันนี้หัวข้อแล้วก็ย่อย ย่อย ย่อย กด save Refresh เห็นไหมเราก็จะมีหัวข้อหลักแล้วย่อย ขึ้นอยู่กับรูปแบบที่เราจะใช้ ขึ้นอยู่รูปแบบที่เราจะใช้อันนี้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ ให้ผลลัพธ์ สมมติก็คือลักษณะก็คือ ผลลัพธ์ก็คือ HTML หมายถึง Hypertext Markup Language HTTP Hypertext Transfer Protocol World Wide Web อันนี้คือหัวข้อย่อย อันนี้คือรูปแบบ ให้มา นี้ มีคำสั่งได้เพิ่มเติมนะครับได้แสดงไม่มีตัวเลขตัวยาวไม่เกิน20ตัวอักษรเมนูรูปแบบสัญลักษณ์ P คือรูปแบบขนาดเท่ากันทุกตัวอักษร backward เยื้องขวามือตัวแรกของบรรทัด address แหล่งที่อยู่ของหน่วยงาน พัฒนาอันนี้คือคร่าวๆ ตัวอย่างเนื้อหาก็มีแค่นี้ ในวันนี้ จะมีงาน ชิ้นหนึ่งแต่ให้นักเรียนบูรณาการทุกวิชาอย่างเช่นวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ ชอบวิชาไหนเซฟงานไป EX4 เช่นเคยส่งมาในคลาสรูมห้ามก๊อปปี้กันนะครับ มีหารสองเลย ชอบวิชาไหนสมมติ ชีวะ เอาสักเรื่อง ไบโอโลยีแบบนี้ นักเรียนก็ทำเหมือน EX แรกกันเลย เปิด แบบนี้ วาง สมมติจะทำเรื่องชีวะ เอาที่เนื้อหาที่เรียนมาทั้งหมด มาประยุกต์ใช้ จำได้ไหม เฮดหนึ่งเนาะ เฮดหนึ่ง เซฟก่อน เซฟ มือมีแล้วเรียกเปลี่ยนเป็นชีวะ แล้วแต่เรานะครับอันนี้ไม่เอาก็ได้ save refresh ปึ้ง ลดขนาด เอาเนื้อหาที่ให้มานะครับก็ลองเอาเนื้อหามา ใส่รูปใส่อะไรจัดสีสันให้สวยงาม เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างของรุ่นพี่ หลายปีแล้วแหละ ของรุ่นพี่ เผื่อนักเรียนจะได้นึกภาพออก เดี๋ยว อันนี้ไม่ค่อยสวยแล้วแบบนี้เอาดูนี้ก็ได้ โค้ดเข้า ดูย่อเล็กๆเห็นไหม โค้ด view source ก็ใช้คำสั่งต่างๆ dd dt dl dt เนี่ย อันนี้เขาพูดถึง การเดินทางเส้น การเดินทางของเส้นถอยหลัง นะครับ ถอยหลังแล้วก็ใช้คำสั่ง dd dt ให้ใช้คำสั่งพวกนี้ให้ครบที่เรียนมา เช่นวัสดุเนี่ย เห็นไหม วัสดุ มีผ้าสี่เหลี่ยม ไม่ได้ดีกว่าจะเห็นชัด นะครับ ได้วัสดุอุปกรณ์เชือก เย็บผ้าให้ใช้คำสั่งพวกนี้ช่วยในการจัดการ ในแบบนี้ในบทนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้การใช้คำสั่งต่างๆที่เรียนมาทั้งหมด มีใครสงสัยอะไรไหมครับในหน่วยที่ 5ให้ใช้รูปแบบ พวกนี้มาผสมกัน under order list order list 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 แล้วก็ใช้คำสั่งที่เรียนมาตั้งแต่บทที่ 1 2 3 4 5ให้มาประยุกต์ใช้ พอเข้าใจนะครับ ในเว็บครูมานะออนไลน์ก็มีเนื้อหาเพิ่มเติมมีวิดีโอมีอะไรให้นักเรียนดูเพิ่มเติมเผื่อนักเรียนสนใจ มีอะไรสงสัยไหมครับ ครับส่วนการส่งงาน ใน EX4 นะครับ ก็ส่งคล้ายๆงาน 1 2 3 ที่แล้ว EX4 นักเรียนก็ ส่งงานก็ ดีกว่านะครับ โฟลเดอร์เช่นเคย add to zip จากนั้นก็ได้ไฟล์ zip exe แล้วส่งมาใน Classroom ใน Classroom ในห้องของตัวเองส่งมา ไฟล์ที่ส่งมาคือไฟล์ zip ไฟล์นี้แล้วก็ส่งมาแล้วครูจะ ไปดูงานใน Google ได้เองส่งมา ในหน่วยที่ 4 จะเป็น โทษที EX4 จะเป็น หน่วยที่ 5 นะครับอย่าสับสนนะครับเห็นไหมครับอันนี้ มีอะไรสงสัยไหมครับ สัปดาห์หน้า เราก็จะเรียน ในหน่วยที่ 6 ที่ครูบอกก่อนหน้านี้แล้ว เนี่ย ก่อนหน้านี้แล้ว สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยที่ 5 ไปแล้ว สัปดาห์หน้าเราเรียนหน่วยที่ 6 พูดถึงการใส่รูปภาพใส่วิดีโอใส่อะไรต่างๆเอาวิดีโอ ใส่ YouTube นั่นแหละใส่มา สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้ให้ทำงาน EXC ในบทที่ 5 ในหน่วยที่ 5 คงไม่มีอะไรสงสัยนะ มีอะไรสงสัยไหมครับ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยก็ขอจบ เนื้อหา ในหน่วยที่ 5 ไว้เพียงแค่นี้ ครับ สวัสดีครับ